สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับพบกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับในสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะฮะอยู่กับบรรยากาศของฝนตกทั้งวันทั้งคืนบ้านผมเนี่ยบอกตามตรงว่าเป็นสัปดาห์แล้วนะครับที่มันตกเพียงแค่ว่ามันไม่ได้ตกหนักถึงขั้นเดือดร้อนเหมือนกับทางพี่น้องทางเหนือนะครับแถวน่านแถวลำปางเนี่ยอันนั้นก็ต้องส่งกำลังใจให้หน่อยนะครับเพราะว่ายังคงวิกฤตหลายส่วนหลายจุดอยู่เหมือนกันแต่บ้านผมเนี่ยฮะมันก็โปรยมาผมอัดคลิปปุ๊บมันก็ตกพอดีอาจจะมีเสียงลมเสียงฝนเสียงอะไรมาแรงนะครับนิดนึงนะครับในบางช่วงก็ขออภัยล่วงหน้ากันด้วยเนาะวันนี้คงจะไม่มีกิจกรรมไลฟ์สดนะครับทุกคนคงจะไม่สะดวกเพราะว่าทาง World Superbike ก็จะแข่งขันในช่วง1 ทุ่มพอดีจากนั้นก็จะเป็น Formula 1นะฮะในช่วง2 ทุ่มก็ไม่มีเวลาได้พักกันเลยนะครับก็เลยอาจจะยกยอดกิจกรรมไลฟ์สดเนี่ยไปคุยกันในวันธรรมดาก็ได้นะครับอย่างใดเสียก็คือการแข่งขัน MotoGP เนี่ยนะฮะยังคงจะต้องรออีกยาวนานอยู่พอสมควรครับคือกลางเดือนหน้านะ สนามที่กำลังจะมาถึง Red Bull Ring ในออสเตรียเนี่ยช่วงประมาณ15 สิงหาคมนู่นเลยนะครับเราจะมีเวลากันยาวๆได้ทักทายกันอยู่แล้วล่ะนะครับเดี๋ยวผมสะดวกว่างตรงไหนก็อาจจะนัดแนะทุกคนได้มาคุยกันนะครับในกิจกรรมไลฟ์สดกันอีกทีแต่วันนี้ไม่ไลฟ์สดก็เหมือนกับไลฟ์นั่นแหละเพราะว่าผมตั้งใจจะนำนะครับภาพรวมของข่าวของประเด็นที่น่าสนใจในทุกค่ายผู้ผลิตเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับเอาให้ครบเลย โอเคละถึงตั้งใจจะครบแต่มันก็คงเข้าใจอยู่ว่าอาจจะมีสิ่งที่มันขาดเหลือไปบ้างนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ดูคาติกันนะครับว่ามีประเด็นอะไรน่าสนใจกันดูคาติในตอนนี้แน่นอนว่าความสำเร็จของมาร์ค มาร์เกสนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นตัวการันตีได้ว่าพวกเขาน่าจะครองความยิ่งใหญ่ไปอีกปี นั่นก็คือ120แต้มเนี่ยเป็นระยะที่ค่อนข้างห่างนะครับระหว่างมาร์คทิ้งห่างอเล็กซ์อยู่ในตอนนี้กับ10สนามที่มีอยู่แล้วมาร์คชัดเจนนะครับว่าเขาสามารถที่จะขับได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ใช่ว่าดูคาติไม่มีปัญหานะครับอาจจะมีปัญหากับนักแข่งคนนั้นคนนี้อยู่บ้างในการเซตรถ ในสนามใหม่ที่ข้อมูลยังไม่เยอะอย่างเงี้ยแต่ด้วยความเก๋านะครับด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ทำให้มาร์คสามารถที่จะกลบข้อผิดพลาดตรงนั้น มันชัดเจนกว่านักแข่งคนอื่นทุกคน แต่สิ่งที่ดูคาติจะต้องมองไปก็คือฟรานเชสโก บัญญายาอันนี้นะครับก็น่าสนใจว่า ดูเหมือนนะฮะจังหวะของเขามันจะไม่เป็นใจเอาเสียเลยล่ะ ในวันที่อเล็กซ์มาเคสเนี่ยดูเหมือนจะแกว่งๆไปนะครับ แล้วก็ถึงขั้นว่าพลาดแล้วก็บาดเจ็บไปเนี่ย เขาเองก็เริ่มที่จะกลับมาดีขึ้นนะฮะ แต่ในจังหวะที่เขาเริ่มที่จะกลับมานั้นกลายเป็นว่าเป็นจังหวะขาขึ้นของ อาพิเลียแล้วก็ KTM ฮะ มาโกเบเชกี้เนี่ยคนหนึ่งละเป็นคนที่ได้ดวลกับเปโก้บ่อยนะแล้วก็ มักจะดวลและชนะด้วย เปโดร อาคอสตานะครับอาจจะเคยดวลกับเปโก้อยู่นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ป้ากันอยู่บ่อย แต่ส่วนมากอาคอสตาจะแพ้ครับแต่ล่าสุดนั้นเปโก้ไล่ตามอาคอสตาไม่ทันฮะ นี่ฮะนี่ถึงได้บอกว่ามันเป็นจังหวะที่เหมือนความมั่นใจจะเริ่มกลับมาหน่อยนึงคือลำพังให้ไปไล่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่อยากจะลุ้นพื้นที่ ในโพเดียมหน่อยอย่างเงี้ยก็มาเจอ KTM มาเจอ Aprilia เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเนี่ยก็เลยจะเหนื่อยนิดนึง นะฮะ แล้วก็ในขณะที่นักแข่งทุกๆคนเนี่ยเริ่มที่จะมาสะดุดนะครับถ้าตัดมาร์คมาเคสออกไปในสนามล่าสุดเนี่ย แฟรงกี้จะกลับมาครับ จะกลับมา แต่แฟรงกี้กับทางดิเกียร์ตอนนี้คะแนนเนี่ยกับคู่คี่กันมาฮะตามจริงดิเกียร์มีโอกาสจะทำคะแนนฉีกหนีแฟรงกี้ไปพอสมควรนะเพราะว่าแฟรงกี้เขาบาดเจ็บตั้งแต่ที่เยอรมันใช่ไหมล่ะแล้วก็หายไป ดิเกียร์มีโอกาสได้ลงสนามมากกว่าแต่เจ้าตัวก็มาทำผิดพลาดนะครับแล้วก็มาผลงานแป๊กเลยทำให้การแข่งขันในทีมตอนนี้ น่าจะเป็นทีมที่คู่คี่ที่สุดแล้วล่ะนะครับใน 11 ทีมเนี่ยนะสำหรับ VR46 แต่สัญญาของแฟรงกี้นะครับดูเหมือนว่าเขาจะปลอดภัยฮะ คือข่าวล่ำข่าวลือว่าเปโดร อคอสตาจะมาแทนหรือไม่อย่างไรเนี่ย อันนี้ทาง อุซิโอนะครับก็คือคนที่เป็นมือขวาของพ่อหมอเป็นเพื่อนรักนี่แหละนะฮะคนที่ดูแลทีมนะฮะเป็นผอ.ทีมเนี่ยก็ออกมายืนยันเจตนารมณ์ชัดเจนนะครับว่ายังไม่มีแผนที่จะเอาเปโดรมาในปีหน้าตามข่าวลือ เพราะว่าแฟรงกี้ก็ผลงานได้เป็นที่ยอมรับได้ อีกอย่างเปโดรก็ยังมีสัญญากับ KTM อยู่ครับ ไม่น่าจะมี option เสริมอะไรคือถ้าอยากจะมาคงจะต้องเป็น หลังปี 2027 ไปอะไรประมาณนั้นแหละถ้าเขายังจะสนใจกันอยู่นะ ฮะแล้วทีนี้นะครับมาดูที่ ในส่วนของทางทีมอาพิเลียที่บอกว่าเป็นขาขึ้นเนี่ย แน่นอนนะครับว่าระดับบอสอย่างแมสซิโมริเวล่าเนี่ยโอ้นะครับเฝ้าหวังไว้เลยว่า ใน10สนามมันต้องมีสักสนามแหละที่สามารถชนะการแข่งขันได้ แล้วก็น่าจะเอาชนะมาร์คมาร์เกซได้สนามใดสนามหนึ่ง ก็คือการกลับมาของมาตินนะฮะ การที่มาตินนั้นกลับมาเขาเรียกว่าเริ่มต้นใหม่กับอาพิเลียนะครับแบบไม่ต้องไปไหนแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้เรียกว่าการผลึกกำลังกันกับเบเชกี้ในตอนนี้ที่ เรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นรถกำลังเข้ามือ นั่นก็เลยทำให้อาพิเลียดูเหมือนจะน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆว่าอย่างนั้นนะครับทุกคน แต่เราก็ยังจะต้องมองไปถึงระดับความสม่ำเสมอแหละฮะ เพราะว่าจะบันตัดสินแค่สนามที่ผ่านมาสนามเดียวมันก็อาจจะไม่สามารถที่จะครอบคลุมได้เพราะว่า มันเป็นสนามที่นักแข่งทุกคนทุกทีมเขามีข้อมูลกันน้อย แต่ใดๆแล้วก็ตามนะครับอาพิเลียอยู่ในช่วงที่ลุ้นผลงานได้จริงๆ กับนักแข่งในภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะไม่เหมือนสองค่ายจากญี่ปุ่นนะครับก็คือพอจะดีเนี่ยไม่ใช่ว่าดีคนเดียวขึ้นมาคือดีแบบยกทีมเลยนี่แหละฮะมันมุมมองส่วนตัวผมถึงได้มองว่า ถ้ารถมันพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นแบบ 100% มันต้องแบบนี้ครับ มันต้องแบบว่านักแข่งทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีความเร็วในระดับที่ใกล้กัน ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคนนี้แบบถ้าโดดเด่นมาอย่างเดียวเหมือนสองค่ายญี่ปุ่นเนี่ยผมมองว่า อาจจะเป็นความสามารถส่วนตัวของทางนักแข่งเขามากกว่าเหมือนประมาณว่านักแข่งก็แบกทีมอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ดังนั้นนะครับเราจะมารอดูกันนะครับว่า Aprilia จะอย่างไรในตรงนี้ แล้วก็ KTM ครับ KTM นั้นถือว่าเป็นทีมที่ต้องเผชิญกับข่าวลือที่ไม่ดีมากมายนะครับในที่ผ่านมาทั้งนักแข่งจะย้ายทีม เปโดรก็มีข่าวเชื่อมโยงไปยัง VR46 ไม่หยุดไม่หย่อนแต่ตอนนี้ ข่าวลือของเปโดรน่าจะหายไปแล้วล่ะครับ เพราะว่าทาง เจ้าสำนักใหญ่ของทาง VR46 เขาออกมาบอกยืนยันชัดเจน นะฮะ แล้วในส่วนของทางเอเนบาสตินีนี่ก็เหมือนกันนะครับก็มีข่าวลือเหมือนกันว่าจะไป แต่นะฮะพอฮอเฮมาตินเปลี่ยนแผนเปลี่ยนใจเนี่ยทำให้ข่าวลือต่างๆมันดูเหมือนว่ามันจะสงบลงเลยนะ มันโดมิโนมันจะมาจากมาตินครับถ้าเก้าอี้ของมาตินเนี่ย เรียกว่าออกจากอาพิเลียไปปุ๊บนู่นแหละฮะจะมีว่างลงกับการวิ่งเต้นมันจะส่งผลกระทบไปหมดเลย แต่ตอนนี้ก็คือไม่แล้วนะครับก็เลยทำให้เป็นช่วงเวลาที่บาสตินีเนี่ยทำผลงานได้ดีที่สุด คือขึ้นโพเดียมครั้งแรกครับในวันเสาร์ที่เบอร์โนแล้วก็ อยู่ในตำแหน่งที่จะได้คะแนนสวยๆในวันอาทิตย์เลยนะครับถ้าไม่พลาดล้มกันไปเองเนี่ยซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับแต่โดยดีนะครับว่าเป็น ข้อผิดพลาดจากการแข่งขันที่เกิดขึ้นจากเขาเอง ก็เลยมองว่าตอนนี้ บาสเตียเองก็คงจะเรียกว่ามีกำลังใจเยอะขึ้นทั้งส่วนของ KTM แล้วก็เป็นการเข้าไปดูการแข่งขันนะครับครั้งแรกในการตั้งแต่ที่มารับหน้าที่ CEO นะฮะของทาง กอฟฟินนอยไมสเตอร์นะฮะ CEO คนใหม่ของทาง KTM ก็จะมาที่ว่าอยู่ข้างๆพิทไบเออร์นะฮะที่อยู่ตรงคนที่นั่งวีลแชร์นั้นก็คือเป็น เขาเรียกว่าหัวหน้าฝ่าย MotoGP ของ KTM นะครับ แต่อีกคนหนึ่งที่ดูหนุ่มๆหน่อยนะครับดูแบบ smart smart หน่อยนั่นแหละฮะนอยไมสเตอร์ครับ CEO คนใหม่ <coughs> ก็ออกมาเปิดใจนะครับว่า KTM ยังไงก็ต้องไปต่อก็แสดงจุดยืนชัดเจนคือเข้ามาพร้อมกับช่วงเวลาที่ KTM ทำผลงานได้ดีพอดีฮะเลยทำให้ทุกอย่างมันดู happy ไปหมดสำหรับ KTM นะ ตอนนี้คิดว่าการทำงานอะไรต่างๆก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่บวกมากยิ่งขึ้น KTM นั้นจะหมดสัญญาของ MotoGP ในปีหน้าปีสุดท้ายครับ ถ้าเกิดว่าระดับ CEO ก็คือที่อยู่บนหัวโต๊ะเนี่ยยืนยันแบบนี้เนี่ย นะครับนั่นแหละคาดว่าด้วยนะครับข่าวดีเรื่องดีๆต่างๆที่มาเนี่ยจะผลักดันให้ค่ายส้มเนี่ยเขาอยู่ในเส้นทาง นะฮะตอนนี้ก็คือรอแค่ว่ามาริวินยาเลสครับซึ่งบาดเจ็บอยู่เนี่ยจะกลับมาเติมเต็ม คือจุดเริ่มต้นที่มันดีเนี่ยผมมองว่าส่วนหนึ่งก็มาจากวินยาเลสเลยนะครับเพราะวินยาเลสเริ่มดีทุกคนก็ขยับดีเลย แต่วินยาเลสเขาน่าจะไม่มีปัญหานะครับกับสนามต่อไป กับอาการบาดเจ็บนะครับที่ไหล่ด้านซ้ายจากการพลาดล้มในเยอรมันนะครับในรอบคัดเลือก Q2 ทีนี้มาต่อกันที่ทีม Honda ครับ ทีม Honda นั้นก็เป็นทีมที่ต้องเผชิญกับข่าวลืออย่างหนักหน่วงพอสมควรเลยนะครับแล้วล่าสุดก็มีปัญหาซะแล้วล่ะปัญหาใน World Superbike นะอาจจะไม่เกี่ยวแต่ก็อยากจะเล่าให้ฟัง ก็คือรายการซูซูกะ8ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะมีโยฮันซาโก้นะครับไปเป็นนักแข่งด้วยปีที่แล้วซาโก้ก็ไปแล้วก็คว้าแชมป์มาได้ปีนี้ไปอีกครับ แล้วก็นักแข่งญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งตัวเก่านะฮะแล้วก็วางตัวลูก้ามารินีเอาไว้ใช่ไหมแต่มารินีนั้นไปบาดเจ็บครับ ไปบาดเจ็บสุดท้ายก็เลยจะต้องถอนตัว ทั้งที่การแข่งขันยังมาไม่ถึงนะครับซูซูกะจะมาวันที่3นะฮะวันที่3สิงหาคมก็สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้า ก็ วางตัวลูก้ามารินีเอาไว้แต่มารินีเองนั้นก็ไปบาดเจ็บเลยต้องทำให้จะต้องถอนตัวถอดรายชื่อออกแล้วก็เอารายชื่อของอีเกลเรโคน่าเนี่ยไปแทนก็คือนักขับหมายเลข7ใน World Superbike แต่นะครับในล่าสุดเมื่อวานนี้เลโคน่าก็ไปประสบอุบัติเหตุนะครับจากเหตุปะทะกันหลายคันเลย ในโค้งที่2ของรอบ เมื่อวานนะครับรอบ Superpole Race รอบ race ที่1นะครับในโค้งที่2ที่ บาลาตันพาร์คในฮังการีเนี่ย ก็เลยทำให้การแข่งขันในวันนี้เขาก็พลาดนะครับทั้ง2รอบนะครับทั้ง Superpole Race แล้วก็ race ที่2แล้วก็คิดว่าจะทันไหมล่ะ ข้อมือหักนะฮะผมว่าไม่น่าจะทันจริงๆไม่ทันไม่ใช่ไม่น่าจะแต่คือไม่ทันอยู่แล้วล่ะ ดังนั้น Honda จะเอาใครนะครับ ก็คงจะเป็นชาเวเวเฮเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่าก็มันไม่มีตัวเลือกแล้ว เขาคงไม่เอาลูก้ากลับไปเหมือนเดิมหรอกมั้งหรือยังไงนะครับก็ต้องรอเห็นไหมล่ะ ลูก้าเองก็คงจะสบายใจขึ้นนะครับเหมือน มีรายงานว่าเขาน่าจะได้สัญญาอีกปีครับ สัญญาอีกปีเพราะว่าการที่มาตินไม่สามารถจะออกจากอาพิเลียได้เนี่ย มันก็เลยทำให้ Honda ที่เคยเชื่อมโยงไปยังเก้าอี้ของมาตินเนี่ย ก็ต้องปล่อยจอยไปซิก่อน นะครับลูก้าก็เลยไม่ต้องดิ้นรนละอีกอย่างหนึ่งก็คือผลงานของลูก้ามันก็ชวนให้น่าไปต่อฮะ เพราะว่าถ้านับตั้งแต่เขา ยังสามารถแข่งขันได้ตลอดนะเขาเป็นนักแข่งคนเดียวนะฮะที่สามารถเก็บคะแนนได้ทุกสนามจริงๆแม้ว่าจะเก็บได้ไม่เยอะแต่มันก็สม่ำเสมอครับก่อนที่จะไป ญี่ปุ่นนะฮะไปฝึกซ้อมรายการซูซูกะ8ชั่วโมงแหละแล้วก็ไปพลาดจนบาดเจ็บพลาดล้มจนบาดเจ็บนะครับก็เลยไม่ได้แข่งขันทั้ง3สนามไง ส่วนจวนเมียก็มีสัญญาอยู่แต่นะครับก้องสมเกียรตินี่อะไรที่จึงลุ้นหนักๆก็คือเป็นเรื่องของประเด็นของก้องนี่แหละ เพราะว่าก็มีรายชื่อนี่นะครับเชื่อมโยงกันมาอย่างหนักเลย ว่าเก้าอี้ของเขาจะถูกแทนที่ด้วยคนนั้นคนนี้กับเหตุผลที่ว่าความเร็วของเขาเมื่อเทียบกับนักแข่ง Honda คนอื่นๆนั้นมันค่อนข้างมีระดับมีระยะที่ห่างกันเกินไป ห่างขนาดไหนครับถ้าเทียบกับหัวแถวโดยถัวเฉลี่ยจะห่างประมาณ2วิครึ่งครับ ในแต่ละสนามนะฮะถ้าเทียบกับ Honda ด้วยกันก็จะห่างประมาณ1วิถึง1วิครึ่ง ก็ราวๆนี้ฮะ แม้ว่ากล้องจะเก็บคะแนนมาได้แล้วนะครับ1แต้มมาได้แล้วก็ตามเนี่ยแต่ถ้ามองในภาพรวมเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่เรียกว่า ต้องลุ้นกันหนักอยู่ ดังนั้นนะครับมันน่าจะมีการประชุมครั้งสำคัญ ก็คือในงานซูซูกะ8ชั่วโมงนี่แหละครับ เขาก็จะถือโอกาสตรงนั้นประชุมกันเลย เพื่อที่จะเป็นวาระว่าตกลงจะเอาอย่างไรกับเก้าอี้แล้วนักแข่ง ก็คงจะประกาศกันไปหมดในตอนนั้นแล้วนะฮะเรื่องของลูก้ามารินีนะครับที่มีข่าวลือเนี่ย ถ้าจะเป็นจริงก็คือคงจะ official ในวันนั้นแหละรวมทั้งโยฮันซาโก้ครับที่ ยังไม่ได้รับสัญญาแต่ก็ไม่น่าจะต้องลุ้นอะไรนะครับของซาโก้นะยังไงก็ได้ไปต่ออยู่แล้วแต่ส่วนของกล้องนี่แหละครับจะต้องลุ้นกันหนัก ว่าจะอย่างไรกัน นะฮะทีนี้มาสู่ทีมยามาฮ่าบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นค่ายผู้ผลิตอันดับสุดท้ายนะครับถ้าวัดกันตามคะแนน พาแม็กเรซซิ่งเป็นทีมที่คะแนนต่ำที่สุดในบรรดา11ทีมฮะ ถือว่าเหมือนตกจากสวรรค์เลยนะ เหมือนจากหน้ามือเป็นหลังมือครับพวกเขาเพิ่งจะเป็นทีมแห่งแชมป์โลกครับเมื่อ2ปีก่อน เป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ MotoGP นะครับที่เป็นแชมป์โลกได้โดยที่ไม่ใช่ทีมโรงงานนะฮะ แล้วก็ปีที่แล้วแม้ว่าจะเป็นรองแชมป์โลกในประเภททีมแต่พวกเขาก็คือมีนักแข่ง เป็นแชมป์โลกฮะแต่พอมาในปีนี้เอานะครับ ร่วงเลยครับร่วงเลย กลายเป็นทีมที่แบบว่าผลงาน แบบว่าน่าเป็นห่วงที่สุด นั่นก็เลยทำให้มาพร้อมกับข่าวลือว่าตกลงแล้วจะเอาแจ็คกับมิเกลเนี่ยเอาใครไว้ ซึ่งตอนนี้แม้ว่าจะยังไม่ได้ยืนยันตรงนั้นนะครับดูเหมือนว่าจะลากยาวไปแต่คำของทางผู้หลักผู้ใหญ่ในทีมก็บอกว่าจะตัดสินจะประเมินจนให้มันครบนะครับสนามสุดท้ายที่เบิร์นนั่นแหละ แล้วจะประเมินซึ่งตอนนี้ก็คาดว่าคงจะประเมินเสร็จแล้วนะครับแต่เขาจะประกาศเป็นทางการเมื่อไหร่ นะครับต้องรอหรือว่าเขาจะรอประกาศในสุดสัปดาห์ของการแข่งขันอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนนะครับที่ ออสเตรียเรดบูลริง ซึ่งถ้าวัดจากผลงานก็ไม่ต้องไปคาดเดาอะไรเยอะนะครับแจ็คมิลเลอร์ก็เหนือกว่าโอลิวิล่าเยอะมากครับ จะเป็นประมาณนั้น ซึ่งผมคาดว่าอาจจะมีการประกาศ2อย่างเลยก็ได้ก็คืออนาคตของโอลิเวล่าเลย ในตอนนี้ดูเหมือนว่ามีคนไปถามเจ้าตัวบอกไม่ไปที่อื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็น World Superbike เป็นอะไรก็ยังไม่ไป ผมเลยขอคาดเดาว่าเขาน่าจะอยู่ยามาฮ่าต่อแต่อาจจะเป็นในตำแหน่งนักขับทดสอบหรือว่าทีมงานเกี่ยวกับการทดสอบรถ เพราะว่าคาร์ล ครัทช์โลนะครับซึ่งเป็น test rider คน แรกของยามาฮ่าเลยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าอาจจะวางมือแล้วนะครับในปลายปีนี้โอลิเวล่าน่าจะไปเสียบแทนตรงนั้น ถ้าแจ็คยังอยู่ก็คงจะได้ อยู่ตรงนี้แหละเหมือนเดิม นะฮะแต่นะครับ ในส่วนของทีมโรงงานก็ยังมีข่าวลือกันว่านะฮะแจ็คเนี่ยอาจจะถูกผลักดันขึ้นไปทีมใหญ่ ไปแทนอเล็กรินส์ เพื่อที่จะหลีกทางให้กับ ใครสักคนหนึ่งนะที่จะมาแทนไม่ใช่โอลิเวล่านะครับคือหลุดทั้งคู่แหละแต่แจ็คเนี่ยหลุดจากทีมเพื่อที่ขึ้นที่ทีมโรงงานส่วนที่หลุดจริงก็คือโอลิเวล่ากับอเล็กรินส์นะครับในฐานะของนักแข่งที่เคยชนะการแข่งขันมาทั้งซูซูกิทั้งฮอนด้านักแข่งประสบการณ์สูงคนหนึ่งนะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า1ฤดูกาลครึ่งที่อยู่กับยามาฮ่ามาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเรียกความเก่งของตัวเองได้เลยนะครับ คือแทบจะไม่เลย แล้วก็อาการบาดเจ็บนั่นก็ถือว่าเป็นปัญหา ถ้ามองมุมไหนก็แล้วแต่ในตอนนี้ดูเหมือน อนาคตของเขานะครับถ้ามันจะไม่เลวร้ายนักก็คือได้อยู่ครบสัญญานั่นแหละสัญญาเขาเนี่ยจะยังคงอยู่ไปจนถึงปลายปีหน้าครับแต่เรายังไม่แน่ใจว่าเป็นสัญญาบวกหรือเปล่าคือถ้าสัญญาบวกเนี่ยถ้าข่าวลือที่ว่าอาจจะเอาแจ็คขึ้นไปแทนแล้วก็ รินไม่ได้ไปต่อเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้แต่ถ้าจะเป็นสัญญา2ปีรวดเดียวเลยนะอันนั้นก็คือก็อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับเขาอาจจะได้อยู่ต่อไปอีกแต่ถ้ามองในอนาคตว่า มีแนวโน้มที่ดีไหมว่ากันตามตรงก็คือยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นคือแจ็คมิลเลอร์เนี่ยยังจะดูดีกว่าชัดเจนเลยประมาณนั้นฮะ ทีนี้จบมา4ทีมแล้วนะครับที่บอกว่าคนนั้นคนนี้จะมาอะไรยังไงเนี่ยมันใครยังไงกันบ้างนะฮะตอนแรกผมว่าจะแยกประเด็นนะครับว่าจะไปคุยคลิปของเขาคนเดียวเลยแต่จำได้ว่าผมก็เคยคุยไปรอบนึงแล้วล่ะนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวมาคุยอีกว่ามันเป็นประเด็นที่เพิ่มเติมกันมานั่นก็คือดิโอโก โมเรรานะครับผู้ซึ่งกำลังจะเป็นโดมิโนทำให้คนนั้นคนนี้นะครับเรียกว่าตื่นเต้นเก้าอี้ร้อนกันอยู่หรือเปล่านักแข่งวัย 21 ปีนะครับนักแข่งดาวรุ่งชาวบราซิลซึ่งกำลังลงแข่งขันใน Moto2 นะครับทีมหมายเลข 10 นะครับทีมอีตันทรานส์นะฮะคันสีออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนั่นแหละนั้นนะครับ นี่ก็คือถูกเชื่อมโยงมานานแล้วนะ มาพักหนึ่งแล้วนะครับ เป็นจังหวะที่เขาเองก็ทำผลงานได้ดีพอดีนะที่มีข่าวลือมาเนี่ยว่าทีมนั้นสนใจทีมนี้สนใจอยากได้มีทีมไหนบ้างล่ะครับไล่เรียงกันมานะฮะแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพราะว่าอะไรเพราะว่าก็ลือกันพูดกันมันพูดได้แต่จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรนั้นก็คงไม่สามารถที่จะมาฟันธงแบบ 100% ได้นะฮะทุกคน ทีมแรกเลยก็คือเอาเป็นยามาฮ่านั่นแหละทำไมถึงเชื่อมโยงมาตรงนี้ได้นั่นก็เพราะว่าปลาแม็กเนี่ยนะครับก็โอเคนะฮะ มิเกลก็อาจจะดูไม่ไหวแจ็คมิลเลอร์จะยังไงอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นะฮะแจ็คก็เนื้อหอมใน World Superbike นะหลายคนอยากหลายทีมอยากได้นะอยากได้ตัวแต่เจ้าตัวก็บอกว่าไม่อยากไปในตอนนี้ยังอยากจะอยู่เชื่อมโยงไปยังพาแม็ก อีกอย่างหนึ่งก็คือสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์หลักก็คือยามาฮ่าบราซิลเนี่ยเขาสนับสนุนเต็มที่เลยอยากจะดัน ประกอบกับเรื่องของมูลค่าทางการตลาดของเจ้าตัวเพราะว่า MotoGP กำลังจะไปที่บราซิลในปีหน้าด้วยไงฮะ ก็เลยลงล็อกเป๊ะแล้วก็มาอยู่ในช่วงผลงานที่ดีแล้วก็ทีมต่อมาก็คือ Trackhouse Racing นะครับ อันนี้ถึงขั้นว่า Trackhouse เคยเสนอนะครับให้เขามาลองทดสอบรถแข่ง MotoGP ด้วยซ้ำที่อารากอน ในการทดสอบ Official Test รอบนั้น แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเจ้าตัวถึงไม่ได้มาถึงปฏิเสธไป แล้วก็กลายเป็นโมเนลกอนซาเลสนักแข่งหมายเลข 18 นะครับซึ่งเป็นผู้นำคะแนนสะสมสูงสุดในรุ่นกลางอยู่ตอนนี้ได้มีโอกาสมาลงนะฮะ นี่ก็คือสามารถเชื่อมโยงได้นะครับว่า Trackhouse เนี่ยอาจจะมองหรือเปล่า แล้วช่วงจังหวะนั้นมันก็เป็นช่วงที่เกิดความไม่แน่นอนขึ้นในอาพิเลียเนาะ คือฮอเฮมาตินจะไปหรือไม่ไปเนี่ยยากคือตอนนั้นเหมือนจะไปแน่ๆนะเพราะว่าประกาศกล้าชัดเจนไง แต่พอทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนอย่างที่ผมบอกไงครับพอมาตินเปลี่ยนแผนปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็ชุลมุนขึ้นกว่าเดิม ทีมต่อมาก็คือทีม Honda ครับ Honda ก็คืออันนี้เหมือนเอา อนาคตของ Honda เนี่ยมาวางไว้กับเด็กคนนี้เลยว่างั้น ก็คือเก้าอี้แรกที่จะมาแทนคือก้องสมเกียรติครับ อาจจะเซ็นสัญญา 3 ปีนะครับตามที่ลือกันมา แล้วก็อยู่ LCR นะครับ1 ปี หลังจากนั้น 2 ปีขึ้นทีมโรงงาน โอ้วาง step ไว้แบบนั้นเลย แล้วก็ใน ล่าสุดก็คือดูคาติ แต่ไม่รู้จะไปไหนนะฮะแต่ดูคาติอันนี้ บอกว่ามาร์คมาเคสซึ่งเราเข้าใจกันดีนะครับว่ามาร์คมาเคสกับดิโอโกโมเรราคนนี้เขามีความสนิทกันในระดับหนึ่งเลยล่ะ ก็จะมี ช่วงเวลาที่เคยเอารถไปซ้อมนะครับลง track นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางฝุ่นด้วยกันอยู่อะไรอย่างนี้ไง คือโมเรล่าก็จะซ้อมกับพวกนักแข่งจากสเปนจากเด็กจากสเปนเนี่ยบ่อยเป็นประมาณนั้นนะครับ ก็เลยมองดูว่าจะมีตรงนี้แล้วก็เลยมีข่าวก็ลือกันไปว่ามาร์คมาเคสเนี่ยไปแนะนำดูคาติครับว่า เนี่ยควรจะหานักขับนะครับที่เป็นดาวรุ่งเผื่ออนาคตไว้หน่อย ซึ่งเนี่ยแนะนำโมเรล่าคนนี้ว่าอย่างนั้น แต่เก้าอี้ดูคาติถ้าเอาตามความเป็นจริงในตอนนี้ก็คือแน่นเอียดเลยนะฮะ ไม่มีที่ว่างเลยล่ะ แต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับที่ผมเล่ามาทุกประเด็นนั้นนะครับไม่มีอะไรยืนยันอ้างอิงได้นะครับว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนะไม่ว่ามันจะมาจากสื่อใหญ่แค่ไหนจะเป็นระดับ motorsport.com ระดับ Sky Italia ระดับ GP1 ระดับ Cars.net หรือจะมาจากไหนก็ตามเนี่ย ก็ยังถือว่า มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับเรื่องทำนองนี้ทุกคนต้องเข้าใจต้องใช้วิจารณญาณนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่เราจะต้องแบบว่ามีหลายหลายอย่างนะครับมา ถกเถียงกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อย เขาทำไมจะต้องอยากได้โมเรล่านะครับส่วนหนึ่งผมมองนะก็คือไม่ใช่ว่าแต่เพียงเรื่องมูลค่าทางการตลาดอย่างเดียวครับ เรื่องฝีไม้ลายมือเราไม่ได้ มองผ่านแค่ตรงนั้นอย่างเดียวนะครับคือตรงนั้นมันชัดเจนนะครับว่าหลังๆเราเริ่มดีฮะ เรื่องของยางก็มีส่วนครับ ตอนนี้นักแข่ง Moto2 นั้นจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องยาง Pirelli ฮะ ในขณะที่ยาง Pirelli จะเอามาใช้แข่งขัน MotoGP ในฤดูกาล 2027 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ 850 cc ถ้าเกิดว่าได้นักแข่งที่มีข้อมูลเรื่องของยางมาเต็มๆในแบบนี้เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นข้อได้เปรียบก็ได้ ก็เลยทำให้ดูมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น ช่วงหลังๆมาเนี่ยก็อย่างตอนตั้งแต่มีข่าวลือนะครับว่าทีมนั้นทีมนี้สนใจเนี่ยคือเนื้อหอมนะเนื้อหอม ผลงานก็ดีวันดีคืน ก็มีเริ่มดีตั้งแต่สนามที่3ที่กาตาร์เลยนะครับแล้วก็สู้ เพื่อหัวแถวมาโดยตลอดแล้วก็มีโพเดียมรัวๆแล้วก็คว้าชัยชนะจนได้ครับที่อาเซียนในเนเธอร์แลนด์จากนั้นก็มาพลาดที่เยอรมนีแล้วก็มาพลาดที่ เช็ก ก็คือ2สนามล่าสุดไม่มีแต้มเลยครับเลยทำให้คะแนนสะสมตอนนี้อยู่อันดับที่4ตามหลังหัวแถวอยู่ประมาณ60แต้ม อาจจะพูดเรื่องนี้เป็นประเด็นสุดท้ายนะครับแต่สำหรับโมเรล่าเนี่ยผมแอบกังวลอยู่เรื่องหนึ่งนะทุกคน ปีที่แล้วจำนักแข่งหมายเลข3ได้ไหมครับเซอร์จิโอกาเซียนักแข่งของทีม MSI นะฮะคันสีส้มๆอ่ะ โอ้นะครับขึ้นมาตอนแรกเนี่ยโอ้โหนะฮะช่วงครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยต้องบอกตามตรงว่ากาเซียก็เนื้อหอมเหมือนกับโมเรล่านี่แหละเพราะว่าชนะเพราะว่า คือเป็นหนึ่งในตัวเต็งเลยนะ ขับได้เนี้ยบขับได้ smooth มากนะครับบอสคอสกูโร่เนี่ยโอ้แรงเกินต้านจริงๆแต่พอมีข่าวมีอะไรเข้ามาในส่วนหนึ่งแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องของข่าวอย่างเดียวนะครับก็อาจจะมีหลายอย่าง มีข่าวลือว่าแบบโอ้แบบ จะถูกผลักดันขึ้นมาจากคนนั้นคนนี้สนใจทีนั้นทีนี้สนใจ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับก็เหมือนมันจะทำให้นักแข่งเขาหลุดโฟกัสนะฮะจากเหตุการณ์ที่เป็นอยู่ก็คือหน้าที่ของเขาคือจะต้องทำให้ดีที่สุดใน Moto2 ใช่ไหม แต่พอมีประเด็นตรงนี้รบกวนเข้าไปเนี่ยนะครับก็ทำให้เป๋ทำให้หลุดไปยิ่ง รู้ว่าตัวเองไม่ได้ไปแล้วก็ฟอร์มดิ่งแล้วก็ รูดยาวเลยจนถึงตอนนี้กาเซียนั้นไม่มีพื้นที่ใน Moto2 นะ ถูกทีมเนี่ยลอยแพไปเรียบร้อยนะครับก็ไปเอานักแข่งอีกคนนึงมาแข่งแทนแล้ว เนี่ยผมแอบกังวลลึกๆอยู่นะครับว่าไม่อยากให้เหตุการณ์มันเป็นไปเหมือนกับกาเซีย ก็คือในตอนนี้ เข้าใจนะครับว่านักแข่ง21ปีแต่เฮ้ยถูกลือตั้ง4ทีมอะนะครับว่าจะได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติอันนี้ผมก็ไม่ได้มาฟันธงนะครับแต่ถ้า มันไม่เกิดขึ้นสมมุติล่ะอยู่ๆแล้วไม่เกิดขึ้นเลยอย่างเงี้ย เอานะครับแต่ นักแข่งเองก็หวังไปแล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาควบคุมสภาพจิตใจสภาพอารมณ์ได้ไม่ดีพอผมว่ามันก็ เสี่ยงนะครับที่จะเป็นเหมือนเซโจกาเซียดังนั้นก็เราก็จะมารอดูกันนะครับว่าเส้นทางของเขาจะเป็นอย่างไร ตามจริงผมว่าถ้าทำผลงานใน Moto2 ได้ดีในเส้นทางสดใสนะต่อให้ปีหน้าจะยังไม่ได้ขึ้นมาก็ตามเนี่ย ด้วยความที่เป็นหนึ่งในนักแข่งเจนใหม่ในรุ่นกลางครับนักแข่งอยู่ในวัย 21 ปีในปีนี้ถือว่าน้อยอยู่นะครับน้อยมากๆเลยล่ะแต่นั้นมีเวลานะครับ มันมีโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองอยู่ต่อให้ไม่ได้ขึ้นเนี่ยคือผมหมายความว่าถ้าไม่ได้ขึ้นแล้วก็ไม่อยากให้เขาเป๋ไปนะ ไม่อยากให้เขาเป็นเหมือนกาเซียไง อยากให้เขาควบคุมสติสัมปชัญญะให้ดีแล้วก็โฟกัสที่เกมเพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่เคยพูดมาตลอดตั้งแต่ก่อนฤดูกาลจะเปิดนะครับผมว่านักแข่งคนนี้เขามีความเร็วนะเพียงแต่ว่าปีที่แล้วมันขาดขาดเกินๆอยู่แต่ความเร็วเนี่ยมีแล้วฮะความมั่นใจเริ่มมาในปีนี้น่าจะเติมเต็มได้บ้างละแต่นะครับพอเริ่มเป็นกระแสข่าวขึ้นมาหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ย อยู่ๆไม่จบการแข่งขัน2สนามติดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แอบเป็นห่วงตรงนั้นกันไม่ได้นะครับทุกคนเอาโอเคแล้วครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าต่อให้เล่ายาวคุยมาสักขนาดไหนก็ตามเนี่ยมันก็ยังคงไม่ครบหรอกนะฮะน่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่พลาดไปติดตามใน Facebook Fanpage นั่นแหละนะครับดีที่สุดนะฮะก็จะนำมาเล่ามาคุยนะครับมีเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่าเรื่องใหญ่โตขนาดไหนยังไงก็ตามขอตัวไปลุ้น Formula 1ก่อนนะครับ F1 นั้นมา2ทุ่มนะครับแล้วก็ World Superbike ก็จะมา1ทุ่มแต่ผมอัดตอนนี้อัดคลิปเสร็จเนี่ย ตอนนี้ 6:30 พอดีนะครับ กว่าจะได้รับชมคลิปนี้น่าจะนานอยู่ผมอาจจะดู F1 ดูแล้วก็ตัดต่อคลิปกันไปอาจจะโผล่มาสัก 4-5 ทุ่มนั่นแหละเนาะทุกคนนะครับผมก็ยังคงส่งกำลังใจให้ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับมันรู้สึกแบบนั้นจริงๆแล้วก็ทำได้แค่นี้ทางพี่น้องที่เดือดร้อนจากภาวะน้ำท่วมทางเหนือนะครับหรือว่าหลายๆพื้นที่นะครับขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายโดยเร็วแล้วก็พี่น้องที่เดือดร้อนจากเหตุนะครับปะทะกันในแถวชายแดนนะครับทั้ง3จังหวัด4จังหวัดเนี่ยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจไปยังเจ้าหน้าที่นะครับเกิดอะไรยังไงกันขึ้นก็สู้ๆไปด้วยกันรักษาอธิปไตยของเรานะครับจากผู้รุกรานนะครับให้ได้เต็มกำลังที่สุดส่งกำลังแรงใจทั้งหมดไปให้เจ้าหน้าที่ไปให้ทุกท่านด้วยวันนี้เจอกันแค่นี้กันนะครับเดี๋ยวก็ไป เจอกับผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะครับ